สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชะตาชีวิตของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ดาวประจำตัวมีการโคจรค่อนข้างดีครับ ตัวท่านจะมีความโดดเด่นหลายๆด้าน แต่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนสิงหาคม เป็นช่วงที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ดังนั้น ความโดดเด่นในเดือนนี้ อาจจะต้องมีอะไรติดขัดสำหรับตัวท่านบ้าง ในเดือนนี้มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคม ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ทำให้คนราศีเมถุน มีความโดดเด่นในช่วงนี้ครับ ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุ และมีตำแหน่งเป็นนิจครับ อยู่ในมุมนี้ ปัญหาต่างๆของคนราศีเมถุนจะลดลง ศัตรูจะอ่อนกำลัง ตัวท่านเองจะมีโอกาสกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะของคนราศีเมถุนครับ จะทำให้คนราศีเมถุนประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการตกลงเจรจา และในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพพันธุและได้เกษตราธิบดี ในมุมนี้ชะตาชีวิตของคนราศีเมถุนค่อนข้างโดดเด่นครับ นี่คือดาวจรที่ส่งผลในช่วงเดือนสิงหาคมครับ ส่วนดาวหลักสำคัญสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวเสาร์ยังอยู่ในภพมรณะได้เกษตราธิบดี ดาวพฤหัสยังตกอยู่ในภพสุภะ มีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ และดาวพระราหูยังตกอยู่ในภพวินาศ มีตำแหน่งเป็นนิจ การโคจรของดาวพุธ มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆครับ จนถึงปลายปี ทำให้ชะตาชีวิตของคนราศีเมถุนจะดีขึ้นจากเดิม แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อาจารย์ว่าส่งผลต่อตัวท่านมาก ในช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม ดังนั้นคนราศีเมถุน การงานอาจจะต้องประคับประคองตนไปก่อน แต่เมื่อเทียบแล้วอาจารย์ก็มองว่าดีกว่าอีกหลายราศีครับ งานในเดือนนี้มีตัวช่วยทำให้ท่านผ่านพ้นไปได้ ควรที่จะประคับประคองและรักษางานไว้ ธุรกิจจะมีการปรับเปลี่ยนครับ ความขยันเท่านั้นจะทำให้คนราศีเมถุนประสบความสำเร็จในช่วงนี้ ดังนั้นการงานและโอกาสยังเป็นใจต่อคนราศีเมถุนอยู่นะครับ การเงินยังถือว่าดีครับ ยังสามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ มีตัวช่วย มีเงินเข้ามาหลายทางครับ แต่อย่างไรก็ต้องวางแผนประคับประคองไปก่อนนะครับ เพราะรายจ่ายในเดือนสิงหาคมของคนราศีเมถุน มีรายจ่ายค่อนข้างมาก แต่ที่โดดเด่นสวนกระแสในช่วงนี้เลยครับ คือความรักของคนราศีเมถุน สำหรับคนที่อยู่ในวัยมีความรักและมีเกณฑ์มีความรักนะครับ เดือนนี้ความรักค่อนข้างโดดเด่น มีคนเข้าหาท่าน คนโสดครับ ระวังจะสับรางไม่ทัน เพราะมีคนมาชอบท่านหลายคน จะได้โชคลาภจากความรัก และได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากคู่ครองครับ คนโสดและคนมีคู่ค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ ดาวประจำตัวโคจรค่อนข้างดีครับ และตกตำแหน่งที่ดี ปัญหาสุขภาพและอุบัติเหตุของคนราศีเมถุนจึงไว้ใจได้ครับ ไม่เกิดกับท่านแน่นอน ร่างกายในเดือนนี้แข็งแรงดีมากครับ แต่โควิด สิบเก้า เดือนสิงหาคมค่อนข้างดุนะ อย่างไรท่านก็ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย เดือนนี้มีโชคลาภครับ มีโชคใหญ่ มีโชคมาจากคนรักและเพศตรงข้าม มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข สี่สิบสอง ในเดือนสิงหาคมชาวราศีเมถุนถือว่าดวงดีครับ แต่อย่างไรก็ไม่ควรประมาท เพราะสภาวะโดยรอบตัวท่าน สถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่อนข้างที่จะดุครับ และรุนแรงในช่วงเดือนสิงหาคม ดังนั้นครับ ชะตาชีวิตของท่านค่อนข้างดีไว้ใจได้เลยว่า ท่านจะไม่เจ็บป่วยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แต่จะต้องระมัดระวังตัวเองและประคับประคองสถานะเศรษฐกิจในช่วงนี้ของตัวท่านด้วย ในสถานการณ์เช่นนี้ชะตาชีวิตของท่านดีที่สุดแล้วครับ ใน สิบสอง ราศี ดังนั้นอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะครับ